The trap is sprung.
โอ้โห เกินเท่เกิน มันจะเท่เกิน มันจะเท่เกิน สาธุคนดูนะครับขออย่าให้เกลือเลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับไม่ว่าตู้ Evolution ไม่ว่าจะตู้ไหนนะคนดูก็คือรู้กันอยู่นะครับว่าของพี่เอ็มนะฮะมันเกลือจริงๆนะครับคนดู เกลือไม่เกลือคนดูก็ดูที่ลูกแก้วแล้วกันนะครับพิมพ์เขียวมีตั้ง3ช่องอะ ลูกแก้วมีช่องเดียวบ้าเอ้ยออกแต่ลูกแก้วพิมพ์เขียวไม่ออกบ้าแล้วฮะเรามีบัตรฟรีอยู่40ใบนะครับคนดูเรามีบัตรฟรีอยู่40ใบนะครับผมนะเรามาทำการสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ มาเลยได้เลย โอ้โหไม่ได้ฮะ โอ้โหไม่ได้แล้วโอ้โหไม่ได้ โอ้โหไม่ได้ โอ้โหเอ้ยได้ว่ะ บัตรฟรีครับ บัตรฟรีได้เฉยอ่ะได้มา1อันแล้วนะครับ
โอ้โหไม่ถึงนะจังหวะนี้โอ้โหเริ่มไม่ถึงแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหลูกแก้วไม่ต้องมาแล้ววายแล้วคุณดูนะลูกแก้วไม่ต้องมาแล้วมี40กว่าลูกแล้วไม่ต้องการลูกแก้วต้องการแต่พิมพ์เขียวนะครับ
นิดเดียวโอ้โหไม่ได้อะโอ้โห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  เกลือ โอ้ยได้โอ้ยไม่ได้เลยอะ โอ้ยลูกแก้วอีกแล้วอะ
ไม่ได้อยากได้ลูกแก้วเลย
ได้อุ้ยเลยแล้วอะอุ้ยเลย อุ้ย โอ้โห
โอ้ บักปอบ
อุ้ยไปถึงไปถึงไปถึงโอ้ไม่ถึงว่ะ
โอ้ยลูกแก้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วลูกแก้วไม่เอา ไม่เอาแล้วอยากเอาพิมพ์เขียว
โอ้ยไม่ถึงโอ้โหลุ้นตลอดเลยโอ้โห คนดูอ่ะ
อุ้ยได้แล้วเย็ด เอ้าภาพพี่เป็นอะไรอ่ะโอ้ย วิชาพี่มันแรงฮะฮาคิพี่มันแรงเกิน ฮาคิพี่มันแรงเกินภาพเจ๊งเลยฮะ ฮาคิราชันไงเข้าใจป่ะฮาคิพี่มันโหดไงพี่ปล่อยฮาคิไงพี่ปล่อยฮาคิภาพลวนเลยฮะ เอ้ยเอ้ยโอ้เลยว่ะ ไอ้บ้าเอ้ยบัตรฟรีนะครับได้ บัตรฟรีเรามี40ใบนะครับผมนะเราได้ลูกแก้ว4ลูกแล้วก็พิมพ์เขียว2ใบนะครับผมนะต่อไปนะฮะเราจะเสียเพชรแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม5ครั้งก่อนนะครับแล้วก็มา1 1 1 1แล้วก็5นะครับ5 1 1 1 5นะครับโอ้ไม่ถึงว่ะ โอ้ยไม่ถึงโอ้เกลือ ไอ้เลยโอ้โหบางคนดูเมื่อกี้มันเหมือนกับลงไอ้นี่เลยอะ เปลี่ยนตัวละครก่อนนะเราต้องใส่ตัวเราต้องเล่นตัวกากาครับเราต้องเล่นอดัมฮะแล้วก็แต่งตัวสีดำฮะมันจะได้บอกว่าทำไมตัวดำเค็มจังเลย นี่ใส่ตัวดำเลย แล้วก็ถือคาตานะไม่ได้ด้วยนะครับต้องเปลี่ยนคาตานะออก เพื่อที่ให้เราเป็นไก่ฮะ แล้วก็ GM ก็จะสงสารเรานะครับ GM ก็จะสงสารเรา เอ้ยเอ้ยโอ้ยมันลื่นอีกแล้วกดรีเกมมันก็ลื่นล่ะคุณดู กดรีเกมมันก็ลื่นมันก็ลื่นไปหาตาล่าตลอดเลยมันลื่นตลอดเลยมันจะหยุดอยู่แล้วมันก็ลื่นไปอีกอ่ะ ไม่ต้องลื่นก็ได้ ว้าย ก็ไม่ได้ยากนี่คุณดู ก็ไม่ได้ยากนี่ ก็ไม่ได้ยากเนี่ย
ก็ไม่ได้ยากนี่ครับก็แบบว่ากด V กับ P ก็ได้เลยอะก็งงเหมือนกันว่าได้ได้ไงครับ อ้าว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  ได้แล้วเหรอเอ้ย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 
อ้าว อ้าว ได้แล้วเหรอเฮ้ย ง่ายเกิน ง่ายเกิน ได้แล้วเหรอ มันก็ง่ายตลอดเลยอ่ะ มันก็ง่ายเกินเอาชุดผู้หญิงผู้ชายดี เอาชุดผู้หญิงหรือผู้ชายดี เฮ้ยรองเท้าแตะโคตรเฟี้ยวคนดูฮะ แต่ว่ารองเท้าแตะสีฟ้าสีม่วงแม่งโคตรสวยเลยอ่ะคนดู <laughs> <laughs> หรือว่าเราหาอีก2อันคนดูหาพิมพ์เขียวอีก2อันพี่เอ็มอยากได้รองเท้าอันนี้ว่ะ คนดูเราหาพิมพ์เขียวอีก2อันดีป่ะพี่เอ็มอยากได้รองเท้าสีม่วงอ่ะแล้วก็มาใส่กับชุดสีแดงแล้วก็เอารองเท้ามันมาใส่ฮะ เอาแค่รองเท้าอย่างเดียว แต่เราต้องหาพิมพ์เขียวอีก2อัน เอาป่ะ เอาป่ะคนดูเพราะลูกแก้วเรามีเยอะอะลูกแก้วเราโคตรเยอะเลยคนดูลูกแก้วเราเยอะจัดเลย เอา เราชุดนี้ต่อ หาอีก2ลองดูพี่ 3,800 เพชรนะฮะ แม่งจะง่ายปะวะ จะง่ายปะวะคนดู แหมทุกคนนะโอ้โหเอา พอกูบอกว่าเอาป่ะเอาครับพี่เอาดิอยากเห็นกูเกลือ มา yes เอา ได้แล้วเหรอ เอ้ย ได้ง่ายเกินขาดอีกอันนึงอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ว้าวโอ้เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพชรหมดนะกู ขอพิมพ์เขียวอันเดียวครับ อ้าว เอา ได้แล้วเหรอ อุ้ยง่ายเกิน <laughs> มีปุ่มข้ามกดออนแอคไหมไอ้บ้าเอ้ย เราแรกอันนี้ก่อนเลย เอา แลกได้แล้วเหรอ ง่ายเกิน เอา แลกได้2ตัวเลยเหรอ ง่ายเกิน
เย็ด
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สองกางเกงนี้มันได้อยู่ไอ้สอง เฮ้ย เฮ้ย นี่มันได้อยู่ไอ้สอง อ่ะเดี๋ยวถือคาตานะหน่อยแล้วกัน
The pack.
เฮ้ย โชว์ท่าไปก่อนหนึ่งเม็ด
I'm the leader of the pack. I'm the leader of the pack.
เย็ด เย็ดเค เย็ดเค
ไม่ต้องบอกว่าเล่นกับหนูได้ไหมอย่างนี้ดีกว่าเล่นกับหนูได้ไหมอย่างนี้ดีกว่า
แล้วดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะ ตึงด้วย
กดหัวใจหน่อยครับ กดหัวใจหน่อย กดหัวใจแล้วกดใจหน่อยนะฮะ